หมอลิลลี่อัปเดตล่าสุดผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารดังโทรมาคุยหลังกลายเป็นข่าวใหญ่
ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบัตรเครดิตของงท.กรุงเทพติดต่อกลับมาหาหมอลิลลี่แล้วหลังบัตรเครดิตถูกตัดเงินเป็นแสนค่ายิง ad แอป TikTok
ธนาคารดังติดต่อกลับมาแล้วหมอลิลลี่แพทย์หญิงวรัญญางานทวีโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังออกมาเตือนภัยออนไลน์ที่เจอกับตัวเองสูญเงินนับแสนไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวหลังจากที่บัตรเครดิตถูกหักค่ายิง ad โฆษณาแอปดังเตือนใครถือบัตรธนาคารเดียวกันใบเดียวกันให้ระวังกันด้วยตอนนี้มีคนตกเป็นเหยื่อจำนวนมากเวลาไล่เลี่ยกันหมดเคสหนักสุดสูญเงินไป 600,000 บาทกับบัตร BBL Platinum Leader
โดยความคืบหน้าในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 66 หมอลิลลี่ได้รับการติดต่อจากผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพมหานครแล้วได้โพสต์เผยความคืบหน้าว่า
ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความสนใจในเรื่องที่โดนแฮ็กบัตรเมื่อสักครู่คุณโชคนรนองผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบัตรเครดิตของแบงก์กรุงเทพได้โทรมาคุยด้วยแล้วค่ะ เราพยายามถามเรื่องการช่วยเหลือลูกค้าหลังเกิดเหตุการณ์โดนแฮ็กรวมถึงการตอบคำถามของ call center ซึ่งเขาได้อธิบายเพิ่มเติมเรื่อง 3-7 วันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์และในส่วนที่มีปัญหาทางแบงก์จะปรับปรุงและเขาบอกกับเราว่าเราไม่ต้องจ่ายยอดนี้แต่จะมีในยอดเรียกเก็บตอนหลังแล้วเหมือนวอยออกในรอบบิลหน้า แต่ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เรายังไม่มั่นใจเลยขอให้เขาทำหนังสือรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรมาว่าเราจะไม่ต้องจ่ายยอดนั้นจริงๆซึ่งเมื่อไหร่ถ้ายังไม่ถึงเวลาเก็บเงินเราจะยังไม่มั่นใจ จนกระทั่งเคลียร์โหมดไว้จะอัปเดตให้ฟังนะคะเราแจ้งเขาไปว่าผู้เสียหายไม่ได้มีแค่เราคนเดียวมีอีกหลายคนอยากให้ดูแลทุกคนด้วยค่ะ เขาบอกว่าเขาจะดูแลลูกค้าทุกคนค่ะประมาณนี้ ที่สรุปได้เรายืนยันกับเขาว่าผู้เสียหายมีหลายคนอยากให้เขาดูแลทุกคนเท่าๆกัน เขาบอกว่าเขาจะดูแลลูกคนทุกคนเหมือนกันประมาณนี้ ซึ่งทางหมอลิลลี่ก็ได้ขอขอบพระคุณสื่อหลายๆสำนักรวมถึงประชาชนทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ตอนคุยโทรศัพท์กับท่านเราได้เน้นย้ำแล้วว่าผู้เสียหายมีหลายคนไม่ใช่แค่เราคนเดียวอยากให้ดูแลทุกคนเท่าๆกันซึ่งท่านบอกว่าดูแลลูกค้าทุกคนเท่ากันสำหรับเราทุกคนต้องได้การดูแลเหมือนกันไม่ใช่กับแค่เราหรืออีกไม่กี่คนสำหรับเรายอดเงิน10 บาท100 บาท 100,000 บาท 1 ล้านบาททุกคนก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน ค่าของความเป็นคนเท่ากันการดูแลก็ต้องเหมือนกัน